แม้จะมีเวทีที่เป็นกลางในการสัมมนาของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แต่ก็ยังไม่สามารถหาบทสรุปของโครงการก่อสร้างเขื่อนฮัตจีในรัฐกะเหรี่ยง โครงการนี้เป็นโครงการร่วมทุนรัฐบาลไทย พม่า และบริษัทเอกชนของจีนค่ะ โดยเฉพาะประเด็นที่ยังขัดแย้งกันก็คือข้อมูลในการสำรวจผลกระทบด้านต่างๆ ระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของไทย กับประชาชนและองค์กรภาคประชาสังคม ติดตามจากรายงานของคุณสถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
นี่คือบริเวณที่เรียกว่าฮัตจีในรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งแปลว่าแก่งขนาดใหญ่ พื้นที่ก่อสร้างเขื่อนฮัตจีบนแม่น้ำสาละวิน โครงการร่วมทุนระหว่างไทย พม่า และบริษัทชิโนไฮโดรคอร์ปอเรชั่นจากประเทศจีน โครงการนี้จะทำให้ฮัตจีกลายเป็นเขื่อนที่มีกำลังผลิตกระแสไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เมกะวัตต์
The letter is an appeal to the Prime Minister to stop the Hatgyi Dam construction project in our area in Karen State, Burma.
คลิปเสียงของแกนนำกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีไทย ยุติโครงการนี้ถูกฝ่ายผู้คัดค้านนำมาเปิดในงานสัมมนาของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งประเด็นผลกระทบทางสังคมต่อชาวกะเหรี่ยง จากการเป็นพื้นที่สู้รบยังเป็นที่ถกเถียงระหว่างข้อมูลของผู้คัดค้านกับผู้ก่อสร้าง
เราพยายามจะไปบรรลุให้ถึงข้อตกลงที่ว่าจะพยายามให้ใช้แรงงานของคนงาน ในท้องถิ่นให้ได้มากที่สุดนะฮะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะมีประโยชน์ในแง่ในแง่ว่าความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตรงแถบนั้นเนี่ยเขาก็จะในช่วงระยะเวลาที่มีการก่อสร้าง หกถึงเจ็ด ปีเนี่ยก็จะมีการเข้ามาทำงานในในโครงการนี้เป็นเป็นจำนวนมาก
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นการสู้รบในแนวสายส่งที่ผ่านมาเนี่ย คือ จะบอกว่าเป็นการสู้รบตามปกติของเขา ก็ได้นะครับหรือเราจะอธิบายว่านี่เป็นการสู้รบเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ก็ได้นะครับเพราะว่าปกติการสู้รบในฝั่งพม่าเนี่ยการสู้รบใหญ่เนี่ยมันจะเกิดในช่วงฤดูแล้งไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูฝนแบบเดือนมิถุนายน
ผู้คัดค้านเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีเขื่อนฮัตจี โดยระบุสถิติว่ามีการพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงเกินจริงทำให้มีปัญหาเหลือพลังงานไฟฟ้าสำรองสูงมาก ขณะที่ผู้ดำเนินการชี้แจงสาเหตุการยกเลิกโครงการโรงไฟฟ้าหลายโครงการเป็นเพราะวิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่เพราะมีพลังงานสำรองเหลือเฟืออย่างที่ถูกกล่าวอ้าง การสัมมนาในวันนี้ยังมีประเด็นถกเถียงทั้งวัฒนธรรม ข้อกฎหมาย ระบบนิเวศ และการประกอบอาชีพจนอาจต้องให้รัฐสภาเป็นผู้ตัดสินใจ
เมื่อมีเขื่อนกั้นแล้วเนี่ยการอพยพของปลาเนี่ย คนบ้านสบเมย นะครับคนบ้านแม่สำแลบคนบ้านท่าฝั่งเขา ใช้ชีวิตอยู่กับการประมง การทำเกษตรริมน้ำเพราะฉะนั้นระดับน้ำ เป็นสิ่งสำคัญของเขา นะว่า เมื่อถึงฤดูฤดูกาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า กับระดับน้ำที่ขึ้นลงเมื่อโดนเขื่อนมันกักไว้
ข้อถกเถียงที่สำคัญของโครงการนี้คือการทำรายงานสำรวจผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่บริษัทกฟผ.ยืนยันว่าทำอย่างรอบด้านแต่ผู้คัดค้านยังไม่มั่นใจในรายงานฉบับนี้เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นทั้งผู้ว่าจ้างและผู้ตรวจรับโดยไม่ผ่านความเห็นของหน่วยงานที่เป็นกลาง สถาพร พงษ์พิทักษ์วัฒนาทีวีไทยรายงาน
กระทรวงทรัพยากรธรรม